เราจะมีวิธีการดูแลต่อมลูกหมากให้กระชับให้แข็งแรงและให้มีคุณภาพที่ดี ถ้าต่อมลูกหมากดี ฉี่ก็ไม่แสบไม่ขัดไม่สะดุดแล้วก็พุ่งดีและที่สำคัญที่สุดไม่ต้องใช้แรงเบ่งเยอะในการเข้าห้องน้ำนานและผิดปกติด้วยวันนี้ค่ะการบริหารอุ้งเชิงกรานเพื่อดูแลต่อมลูกหมากแค่3ท่าเองค่ะ1นอนราบแบบสบายๆแล้วก็ข้อที่2ชันเข่าขึ้นมาค่ะชันเข่าทั้งสองข้างขึ้นมา ข้อที่3ใช้แรงมือทั้งสองข้างยกกระดกก้นยกให้ขนานเลยพร้อมกับขมิบก้นขมิบก้นขมิบก้นไว้แล้วนับ1 2 3 4 5วางลงค่ะค่อยๆวางลงใจเย็นๆค่ะ ขาเข้าไปอีกนิดนึงขาเข้าไปอีกนิดนึงขยับเข้าก้นอีกนิดนึงค่ะ เอาแล้วนะคะเพื่อความมั่นคงของผู้ป่วย วางขาห่างกันนิดนึงนะคะวางขาห่างกันนิดนึง ใช้แรงกดที่มือกดกระดกกระดกขมิบก้นนับ1 2 3 4 5ค่อยๆวางค่ะ ท่าที่1ผ่านไปท่าที่2ประโยชน์มหาศาลเพราะจะช่วยควบคุมระบบ ปัสสาวะกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานแข็งแรงและช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถคุมปัสสาวะได้ดี นอนราบธรรมดายกขาขึ้นเหมือนเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ ไขว้ ขากัน1แข็งตัวไว้นะขาไว้1 2 3 4 5ขาไว้ค่ะ นะคะขาไว้นะคะนี่คือประโยชน์สลับข้างกันไปเรื่อยๆค่ะและที่สำคัญที่สุดประโยชน์อันนี้ป้องกันปัสสาวะเล็ดด้วยและนอกจากนั้นแล้วคนไข้ที่ปัสสาวะไม่สุดท่านี้จะช่วยได้ดีมากเลยแค่นอนราบ ไขว้ขากันแบบนี้และที่สำคัญที่สุดจะช่วยบรรเทาอาการของต่อมลูกหมากทำให้ลดการอักเสบของต่อมลูกหมากได้เป็นอย่างดีท่าที่3ค่ะเป็นท่าที่ทุกคนปรารถนามากเพราะว่ามันจะเพิ่มสมรรถภาพทางเพศและทำให้อุ้งเชิงกรานเนี่ยมีเลือดไหลเวียนไปที่อวัยวะเพศและทำให้สมรรถภาพทางเพศ ของชายดีขึ้นเริ่มต้นค่ะ ย่อเข่าค่ะแล้วก็สควอตเลยค่ะปึ๊บ1 2ช้าๆค่ะ3อีกครั้งหนึ่งค่ะ4ค่ะ ถ้าจะให้ดีเนี่ยมือประสานกันหลังตรงย่อลงไปเลยค่ะหลังตรงหลังตรง ต้องอย่างนี้หลังตรงนี่ช้าๆหลังตรง โอเคค่ะต่อมลูกหมากเป็นกล่องดวงใจของผู้ชายแต่การบริหารแบบนี้ง่ายสะดวกและไม่ต้องเสียเงินวันนี้ค่ะใครก็ตามที่มีต่อมลูกหมากโตลองบริหาร3ท่านี้ชีวิตคุณจะเปลี่ยนค่ะแต่แม้มันเป็นนานแล้วสควอตก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้เสริมด้วยสมุนไพรของอาจารย์อุบลนะคะชีวิตคุณจะดีขึ้นและก้าวไปกับผู้สูงวัยที่ต่อมลูกหมากดีเชิงกรานแข็งแรง